สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับน้องแป้งเชียงตุงนะคะ วันนี้นะคะ ก็ วันนี้เนี่ยน้องแป้งมานั่งบนดาดฟ้านี้นะคะ แต่ว่าน้องแป้งมีอะไรจะมาเซอร์ไพรส์ท่านผู้ชมค่ะ ตอนนี้เนี่ยก็คือเดี๋ยวคือแบบน้องแป้งนะคะ ก็ได้คุยทักทาย สาวสวยตอนนี้เขากำลังจะเป็นคุณแม่แล้วนะคะตอนนี้เนี่ยก็คิดว่าหลาย ๆ ท่านก็น่าจะเดาออกแล้วนะคะ มีหลายคนนะคะ ก็คิดถึง นางเหมือนกันนะคะ โอเค ตอนนี้น้องแป้งก็เลยจะมาวิดีโอคอลออกช่องน้องแป้งเชียงตุงบน YouTube นะคะ เดี๋ยวจะทักทายไปเลยนะคะ คือแบบก็ ปกติเนี่ยก็จะคุยกัน อยู่นะคะ ทักทายเป็นแบบว่าข้อความเป็นพิมพ์เอาเนาะแต่ว่าวันนี้เนี่ยก็คือแบบจะมาแบบวิดีโอคอลจ้า แป๊บนึง คือแบบไม่แน่ใจว่างหรือยังนะ ตื่นเต้นนะตื่นเต้นนะคือแบบเวลาน้องแป้งจะโทรหาเพื่อนทีหนึ่งอย่างเงี้ยก็คือตอนนี้เนี่ยจะเป็นสาวใน สาวในรัฐชานนะคะ โทรมาแล้วเพื่อนโทรมาแล้วไม่ทำยังไงอะ เอาคือแบบมันซ้อนกันอะ <laughs> ไม่มันซ้อนกันมันซ้อนกันคือแบบสายให้สายหลุดไปก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ ไม่ มันหลุดมันหลุด เอาคือแบบมันซ้อนกันแล้วอะคือแบบน้องแป้งโทรไปไม่ได้ แป๊บหนึ่ง รับไม่ได้อะ ขอแบบว่าโทรใหม่แป๊บหนึ่งเนี่ย มาละ ไม่แน่ใจว่าจะสะท้อนแสงหรือเปล่าอ่ะเพิ่มเสียงรอก่อนเลยเป็นฮัลโหล อ้าวยัง
ว้า
สวัสดีค่ะอีนายแตงโม
สวัสดีค่ะ
<laughs> อุ้ย
เป็นยังไงบ้าง
อุ้ยได้ข่าวว่าตอนนี้เขาแบบว่าแบบสวยขึ้นมากเลยนะคะเนี่ย
นิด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 
นิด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 อ่ะตอนนี้น้องแป้งอัดหน้าจออยู่ ทำอะไรอยู่คะ
จริงเหรอ
ค่ะ อัดคลิปอยู่
ตอนนี้ไม่ได้ทำอะไรรอน้องแป้งอยู่
อ๋อเหรอ
ว้า
อ๋อมีอะไรทักทายท่านผู้ชมน้องแป้งได้นะคะ อัดคลิปคนดูเป็นล้านเลยนะคะ คลิปนี้แบบโอ้โห
โอ้ ย
มาแรงมาแรงที่สุด <laughs> ขี้โม้กันขี้โม้กัน
อ้าว เห็นเลยร้านมาเห็นเลยสวัสดีค่ะ
ค่ะไม่สูงค่ะโอ้ยคนหนึ่งสวัสดีคนหนึ่งไม่สูงอะไรคะเนี่ย
ฮัลโหล
<laughs> เฮ้ยคือตื่นเต้นตื่นเต้น
อ้าวเหมือนสงครามเหมือนสงครามว่านั่นก็
ไม่ตื่นเต้นเนาะ
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ขอพูดเป็นภาษาไทยเนาะ
มีแต่คนบอกว่าโทรหาน้องแป้งซีอย่างนี้เราก็ไม่กล้าโทรใช่ไหมเรารู้ว่าน้องแป้งกับพี่แอนน่าจะยุ่งตลอดเราก็เลยโอ๊ยทำไงเนี่ยไม่กล้าโทรด้วย
อ๋อ อ๋อทำไมอะคือแบบ โทรได้โทรได้ก็บางครั้งถ้าคือแบบออกข้างนอกหรือว่าไปอย่างเงี้ยนะ
เอ้ยมันน่า
อ่ะ
ได้วันน่าจะทบ <laughs> วันนี้ไม่ได้เตรียมอะไรเลย
ไม่คือแบบ บาง เอาเหรอ ก็มีอะไรก็ทักทายโทรคุยได้ตลอดเลย กินข้าวเช้าหรือยังคะเนี่ย
บางทีเกรงใจไงเห็นไว้ยัง กินยาวะ
กินยัง
น้องแป้งหนา
<laughs> อะไรคะเนี่ย <laughs> คิดถึง
กินแล้วกินแล้วลืม
มาก
มากมากเลย
ช่วงนี้ได้ออกไปไหนบ้าง
มาดูรูปใช่ไหมมาดูรูปแล้วโอ๊ยคิดถึงมาก
อืม อ่าคิดถึงมากตอนนั้นผ่านมากี่ปีแล้วเนาะ
รูปก็จะเซฟไว้ในมือถือไง
อืม
2 ปีแป๊บเดียวเองเหมือนเพิ่งผ่านไป
เนาะ2 ปีแป๊บเดียวตอนนั้นเออ ถ้าแบบยังไงนี่คือแบบโอ้โหตอนนี้คือแบบ
วันนี้แต่งหน้าวันนี้
วันนี้แต่งหน้าสวยขึ้นเยอะเลยนะคะคุณแม่
ช่วงนี้ต้องสวยเขาบอกว่าตอนท้องอ่ะต้องสวยนิดๆไม่อย่างนั้นลูกจะออกมามีเสน่ห์อะไรอย่างนี้ก็เลยไม่อยากทำก็ต้องทำ
<laughs> ต้องสวย อ๋อ <laughs> ต้องเพิ่มเป็นการว่างๆ แต่งไป ค่ะตอนนี้อยู่ที่ไหนคะเนี่ย
เออ เป็น อยู่ที่ร้านตอนนี้อยู่ที่ร้าน
อ๋อไม่หมายถึงแบบว่าอยู่ที่น้ำลั่นเนาะ
อ๋ออยู่ที่น้ำลันใช่ใช่อยู่ที่น้ำลัน
น้ำลั่นนะคะ อ่า ได้กลับบ้านบ้างไหมคะเนี่ย
ไม่ได้กลับเลยปีนี้โอ้ยอึดอัดมากไม่ได้กลับบ้าน
โอ้ยที่นู่นบรรยากาศดีเนาะเราไม่ต้องแบบว่าไม่ต้อง
ใช่
อะไรมากอะคือแบบไม่มีสัญญาณใช่ป่ะมันก็คือแบบอยู่แบบธรรมชาติสุดโอ้ยคิดถึงมาก่
ถูกต้อง ใช เขาบอกว่าถ้ากลับบ้านใช่ไหมต้องไปอะไรนะต้องไปอยู่ในนา15
เนาะ
วัน
อ๋อกักตัว
แล้วก็ท้องอยู่ไงจะไปอยู่ในนาก็ไม่ได้
ไม่ได้ อ๋ออืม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  อย่างนั้นเนาะ เออตอนนี้ก็อยู่ที่นี่ไปก่อนเนาะ
เออ
เราให้สถานการณ์
น้องแป้งอ่ะอยู่ที่อะไรอ่ะ
ไม่อยู่ตอนนี้อยู่จุดชมวิวบนดาดฟ้าที่แบบว่าสถานที่ท่องเที่ยวแบบแห่งอลังการ <laughs> คิโมคิโมคิโม
ว้า วที่ไหนอ่ะ
ที่บ้านที่บ้านค่ะที่บ้าน
เออที่บ้าน <laughs> ก็เห็นวิวอยู่นะ
หลังบ้าน อันนี้คือเป็นหลังบ้านหลังบ้าน อ่า
ฮัลโหลเคมือเหล
ใจอ่ะมาเลยมาแอบทีเอามามามาตอนนี้เริ่มอัดใหม่แล้วนะคะก็เมื่อกี้ก็คุยกัน
หา
เมื่อกี้คือเสียดายมากไม่กล้องน้องแป้งอาจจะมีปัญหาตลอดเลยคือแบบ อย่างออกไปข้างนอกเงี้ยบางทีคือแบบต้องจับมือถือมาถ่ายอ่ะ
อ๋อ
คือแบบชอบมีปัญหาตลอดเลยคือแบบถ่ายแล้วมันร้อนหรือว่ามันอะไรแบบเนี้ยมันชอบตัดไปเองเนี่ย
เออ
เฮ้ย พี่โม
ว้า
ก็ถ่ายคลิปลงตลอดเลยเนาะเห็นอยู่เห็นอยู่
เสียดายเมื่อกี้งั้น ถ่ายแต่ว่าไม่บ่อยมากเพราะว่าเวลาจำกัดมาก
อืม กลัวกลัวกล้องก็แบบกลัวไม่กลัวมันจะตกไปอีกอะคือแบบ <laughs> อัดอยู่นี่ไง อัดอยู่นี่อัดอยู่นี่กลัวมันจะตก
โอ้โห
กลัวมันจะตกเสียดายเมื่อกี้ก็คือแบบคุยกันแล้วก็คือแบบมันตกไปแล้วมันอัดไม่ได้ มันเก่าแล้วเดี๋ยวตั้งนานแล้วเนาะตั้งแต่ที่เราเจอกันแล้วกล้องตัวนี้
ไม่เป็นไรเอาใหม่ ใช่
พี่โมใช้กล้องอะไรอยู่ตอนนี้
iPhone 6เหมือนเดิม
อ๋อเหมือนเดิมมือถือคือแบบง่ายง่ายสุดแล้ว
ไม่ใช่ 6S 6ธรรมดาด้วย
อ๋อ แต่สวยสวยเห็นอยู่สวย ถ่ายมานิ่งยังกันสั่นอยู่เนาะไปถ่ายที่นู่นก็มีธรรมชาติ
ใช่ใช้ไม้กันสั่นแทน
อ๋อ คุยไปถึงไหนแล้วเมื่อกี้
หรือไม่ก็ใช้อะไรนะ เมื่อกี้ถึงไหนแล้วจำไม่ได้ละ
เมื่อกี้สนุกดีนะแต่ว่ากล้องไม่ได้อัดด้วยท่านผู้ชมไม่เห็นด้วย
ใช่
<laughs> มีความลับมีความลับ
อ๋อคุยถึงอันนี้คุยถึงน้องแป้งกินผักกาดแกงเออผักกาดโคเขากินผักกาดแกง
อ๋อ อ๋อเหมือนกันเลยใจตรงกันเลยนะวันนี้ อ่า คือพี่โมเคยคิดว่ามีแผนจะมาเที่ยวเชียงตุงบ้างไหมเนี่ย
มีจริงๆถ้าไม่มีไปจะไปเชียงตุงจะไปทานข้าวซอยน้อยจะไปทานข้าวฟืนโถโอ้ยอยากไปตอนนี้คืออยากกินมาก
โอ้อยากกินมากๆก็ที่นี่มันจะขึ้นชื่อด้วยอาหารแบบว่าเออ ส่วนมากถ้าที่เชียงตุงเนี่ยเราไปตามทางอย่างเงี้ยเขาก็จะขายแบบ ทุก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 หมู่บ้านเลยนะก็เป็นอาหารที่นี่อะเนาะ อืมที่นู่นไม่มีใช่ไหม่
ๆใช อันนี้เขายำกินที่เมืองไทยเยอะนะเขาจับใจว่าแต่น่าว่า
จับใจ
ที่เชียงตุงเนี่ยเด็กจับใจ
<laughs> จับใจก้นจับใจก้นนะจับใจอาหารน้ำพูนอ่ะ
ตั้งก้นและดังกิน
อ่าแล้วเดี๋ยวมาเชียงตุงนี่เดี๋ยวหลงเสน่ห์เชียงตุงอีกนะคะคุณแม่
ถ้าหลงอีกทำไงอ่ะ
ทำไงอ่ะอุ้ยอันนี้คือตัวใครตัวมันแล้วนะคะ อันนี้น้องแบงค์ไม่รู้เรื่องนะคะ
เดี๋ยวจะบอกว่าความผิดน้องแป้งเพราะว่าชวนไปเชียงตุง
โอ้ยตายแล้วเดี๋ยวดังระเบิดอีกนะคะนี่ ค่ะ
เอ้ยคิดถึงอ่ะ
เนาะดูรูปเก่าๆแล้วก็เออเราสองคนนี่คือแบบตะลอนไปตะลอนมาโดย
ใช่ มาเดิน
<laughs> ตอนนั้นคือแบบ
ง่ายๆกันเองแบบคิดถึงมาก
ใช่ อ่ะเดี๋ยวบอกท่านผู้ชมก่อนตอนที่เราน้องแป้งกับพี่โมอยู่ด้วยกันเนี่ยเราจะติดหนังอะไรนะ อะไรนะ ที่เขาเรียกกันอีนายอ่ะ
อีกาสลองอะไรกาสละกิน กินกาสลอง
เอออันนั้นแหละติดมากๆเลยเราสองคนนี่คือแบบ ไปไหนก็ จนกระทั่งตอนนี้เนี่ย เขาก็คืออีนายน้องแป้งก็คืออีนายเนาะ
ใช่ <laughs> เรียกกันว่าอีนะ
น่ารักน่ารัก
รู้ไหมหลังจากน้องแป้งออกไปแล้วใช่ไหมแล้วก็กลับมาเข้าเมืองเราไม่ได้ดูตอนจบไงแล้วก็กลับมาแล้วตอนนั้นมาอบรมอะไรมาลาเรียนี่แหละ
อืม
ทั้งคืนเราไม่นอนเราก็ดูกิ่งกาสลอง
อ๋อ กินกาสลองโอ้
ทีนี้ร้องไห้แบบทิชชู่แบบเต็
<laughs>
มที่นอนเลย
ตอนนี้อย่าร้องไห้นะคะเดี๋ยว
ร้องตาม
หลานน้องแป้งออกมานี่คือแบบเดี๋ยวจะแบบขี้ร้องนะคะตอนนี้อย่าร้องไห้นะคะ
โอ้ยตอนใหม่ๆหนักกว่านี้ตอนนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่แล้วตอนแพ้ท้องใหม่ๆ3
<laughs> โอ้ย
เดือนแรกนี้พูดอะไรนิดๆหน่อยๆก็ไม่ได้
ร้องไห้โอ้ย เขารู้สึกครั้งแรกอ่ะเดี๋ยวแอบถามนิดหนึ่งไหมเนี่ย
ตอนนี้ไม่เป็นไรแล้ว
<laughs> แอบถามนิดหนึ่งจะดีไหมเนี่ย
ทำไมเหรอ
ไม่คือแบบ
ถามได้ถามได้
คุณแม่มือใหม่ไงจะเป็นคุณแม่มือใหม่แล้วไง เนาะตื่นเต้นไหมอ่ะเป็นยังไงอ่ะ
เออ ตื่นเต้นตื่นเต้นมากตอนแรกเราวางแผนว่าจะเอาลูกเลยใช่ไหมแต่งงานจริงๆแต่งงานแล้วเอาลูกเลยมันไม่ง่ายอย่างนั้นเลยมันไม่ติด
อ๋อ
<laughs> ที่ไหนได้พอมาติดช่วง
ก็ อบอุ่นดีไง
ดีตรงไหน
คือแบบจะได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตามันเป็นโอกาสที่ดีนะ
โอ้ยมันไปไหนไม่ได้มันทำอะไรไม่ได้
ก็เดี๋ยว
ก็ใช่อยู่แต่ว่าบางทีหมอไม่อยู่พยาบาลไม่อยู่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแต่ถ้าเอาแบบเหมือนตำราโบราณแบบเนี้ยคือแบบ มีที่บ้านเองก็ได้เนาะแต่สมัยนี้ก็คือแบบต้องหาอยู่ในมือหมออะเนาะ
ใช่มีที่บ้านเองก็ได้
อืม อย่างเหมือนที่เราไป
ต้องอันนี้ต้องกันไว้ก่อน
เออ
ป้องกันไว้ก่อน
ใช่ใช่ ก็ดีแล้วตอนนี้ได้อยู่ในเมืองก็เอออยู่ใกล้หมอเนาะเฮ้ยตื่นเต้นแทนอะเฮ้ยเฮ้ยจะ
ใช่แต่เสียงเฮือนเสียงเฮือนนะเก่งมากเสียงเฮือนคลอดธรรมชาติคลอดที่บ้านด้วย
คือดู ว้าวเหรอ จริงอะ เฮ้ยคือเขามีน้องชายแบบเป็นผู้ชายเป็นผู้หญิง
อืม ใช่ เป็นผู้ชาย
อ๋อเป็นผู้ชายโอ้คุณแม่มือใหม่โอ้ยแสงเงินก็มีน้องแล้วพี่โมก็มี่น้องแล้วนะคะทุกคน
ใช เหลือ เหลือน้องแป้งนะเหลือน้องแป้งเร็วๆเลยรีบตามมาเลย
<laughs> ไม่ไม่ไม่ น้องแป้งยังมีหลานเยอะอยู่เลย ยังเที่ยวไม่ทั่วเลย
เออไม่ได้ต้องเอาของตัวเองมั่ง
<laughs> ยังเที่ยวไม่ทั่วเลยคือ
ตอนแรกก็คิดอย่างนั้นแหละ
อะไร ไม่มันก็ดีอยู่นะ
อายุปาเข้าไป30ถึงจะได้แต่งงาน
โอ้ก็ดีแล้วเป็น คือแบบว่าคือแบบเป็นช่วงที่แข็งตัวแล้วไง ก็ถ้าประมาณวัยประมาณยัง10กว่าอย่างเงี้ยก็คือมีน้องก็ถ้าจะได้แบบว่าเปิดห้องมาเสีย เลยกินแห้งลุกไว้เออถ้าช่วงนี้ก็เออ
เด็กแห้งดอกไว้เออ
เออแต่ช่วงนี้ก็โอเคแล้วคือแบบคุณแม่แข็งโตก่อนไง
คนมา มี เออเป็นมาครั้งแรกก้อนใต้เขาไหนเป็นว่า มีเจ้ากินอะไรกินแห้งเนี่ยมีลาอะไรเป็นคาลูกมีผมว่าเรื่อง
<laughs> มาเร็วเต็มเป็นเนาะโยนเนาะกับปานมันกับไว้หนาว
วันเรียนเป็นไรเอาวะเซลวะ
กับปานมันกับไว้
นั่นนะวะ
ดีใจแทนมากเลยตื่นเต้นนะคือแบบตื่นเต้นแทนมากเลย เฮ้ยจริงๆจริง
ขอบคุณมากตื่นเต้นเหมือนกันตื่นเต้นก็ตื่นเต้นกลัวก็กลัว
ๆกลัวคุณแม่มือใหม่อะเนาะก็แต่ต้องไป search หาดูที่แบบไอ้ที่แบบเขามีวิดีโอเยอะๆแต่น้องแป้งนี่ไม่กล้าดูนะ
ใช่ใช่เพราะอย่างนั้นเราก็เลยสร้างอันนี้ขึ้นมาอีกช่องหนึ่งสำหรับ
อ๋อ
ภาษาไทยเป็นความรู้เล็ก
อ๋อสำหรับคุณแม่มือใหม่ว่างั้น
ๆใช่ใช่ใช่
อื มเห็นอยู่เห็นอยู่เห็นเห็นเห็นใช่
แล้วก็กำลังศึกษาอยู่ใช่ไหมแล้วก็ศึกษาอยู่ไงพอเรารู้เราก็
อ๋อ
แบ่งปันให้นิดนึง
เออ พี่โมนี่คุยเก่งเหมือนเดิมเลยอะเพิ่มเติมคือความน่ารัก นะ
เออ ไอ้ยา ไม่เท่าไหร่แล้วเองเหมือนเดิม
<laughs> ค่ะ
จริงๆเป็นคนคุยไม่ค่อยเก่ง
เก่งค่ะเก่งค่ะเห็นคือแบบพี่โมนี่ไม่ธรรมดานะคะเนี่ยเขาเก่งภาษาอังกฤษด้วยนะคะ เนาะเนาะ
นิดนิดนิด
<laughs> นิดนึง
นิดเดียว
คือแบบโอเคแล้ว
<laughs> พอเอาตัวรอดได้ไม่อดตาย
เอาแต่ ไม่อดตาย ค่ะ
ใช่ ให้เก่งมากอย่างนี้ไม่เก่งมาก
เดี๋ยวเห็นพี่โมก็พูดบ่อยๆอยู่นะคะ
ได้อยู่
คือเนี่ยแล้วก็ดีใจแทนมาก
พอได้ตามชีวิตประจำวัน
อ่า อ่ะพี่โมมีอะไรจะฝากในช่องน้องแป้งได้นะคะเนี่ย
นอนลึกอยู่
เดี๋ยว
อืมจะฝากอะไรดีอ่ะ
โอเคฝากก่อนปิดคลิปนะคะต้องดูคลิปนี้ให้จบนะคะ
นะ
ค่ะ ตื่นเต้นตื่นเต้น
ก็อยากจะฝากว่าน้องแป้งอ่ะเป็นคนน่ารักแล้วก็นิสัยด
โอี้ โอ้ยเน็ตสัญญาณ หายไปเนี่ยแม่เอ้ย ห้ามขาดนะคะสัญญาณห้ามขาดนะคะ หมุนติ้วติ้วแล้วค่ะ
แล้วเน็ตเรา
อ๋อเน็ตพี่โมหรือว่าเน็ตน้องแป้ง
เน็ตเน็ตเน็ตติดติดขัดขัด
อ่าพูดใหม่ได้ค่ะพูดใหม่ได้ค่ะ
ใช่เน็ตเราเน็ตเรา
อ๋อ
อ่า พูดใหม่เหรองั้นก็อยากจะบอกว่า ฝากติดตามน้องแป้งด้วยนะคะเพราะว่าน้องแป้งเป็นคนน่ารักแล้วก็เป็นกันเอง และ นิสัยดีด้วย
โอ้ยอันนี้นี่ชมจะปิวแล้วนะคะนี่ยิ่งยิ่งยิ่งอยู่บนดาดฟ้า
จะบอกอะไรอ่ะพูดไม่เก่งอะถ้าฝากอะไรอย่างเงี้ย
ฝากช่องตัวเองก็ได้ค่ะพี่โมพี่โมก็มีช่องเป็นของตัวเองด้วยนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยกขึ้นอีกเดี๋ยวยกขึ้นอีก
อายกขึ้น อ่าอ่าอ่า ยกขึ้น
ฝากด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะพี่โมวันนี้ก็เดี๋ยวน้องแป้ง
ยกน้องแป้งขึ้นไง
เดี๋ยวน้องแป้งก็ขอจบคลิปก่อนเนาะแล้วยังไงเราคุยกันใหม่นะคะขอขอบคุณพี่โมมากเลยนะคะวันนี้มา
โอเค
เป็นเพื่อนในร่วมในคลิปนะคะ
ได้ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
ค่ะวันนี้ก็เป็นยังไงกันบ้างคะวันนี้เนาะน้องแป้งก็ได้คุยได้ทักทายแตงโมเนาะความจริงชื่อของเธอเนี่ยจะเป็นยุ่มแล้งสายนะคะชื่อของภาษาไทยใหญ่เนาะตอนนี้เธอก็ได้มาเป็นสะใภ้ที่อยู่ที่ น้ำรั่นนะคะหวังว่าหลายๆคนเนี่ยก็จะรู้จักเธอนะคะก็ ที่ผ่านมา2เกือบ3ปีนี้แล้วนะคะก็น้องแป้งเนาะก็แล้วก็ทั้งพี่แน่เนี่ยได้ไปถ่ายทำคลิปที่หมู่บ้าน ที่ความจริงเนี่ยก็เป็นในราเชียวเนาะ ที่บ้านเกิดของเธอนี่ก็จะอยู่ที่นานางนะคะอยู่ในราเชียวเนาะแล้วตอนนี้ก็มาเป็นสะใภ้อยู่ที่น้ำรั่นนะคะตอนนี้ นางก็จะมีน้องแล้วนะคะก็รู้สึกว่าตื่นเต้นแทนมากนะคะที่จะเป็นคุณแม่มือใหม่นะคะส่วนน้องแป้งก็ได้ทักทายได้คุยผ่านกล้องนะคะวันนี้ก็ได้มาอัดคลิปด้วยเนาะเผื่อใครบางคนนะคะคิดถึงแล้วก็อยากจะเห็นในโมเมนต์ที่แบบว่าน้องแป้งคุยกับเพื่อนต่างถิ่นอย่างเนี้ยเนาะวันนี้ก็เลยมาอัดคลิปนะคะถ้าหากใครนะคะชอบคลิปของน้องแป้งก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเดี๋ยวน้องแป้งขอบอกเพิ่มเติมนิดนึงนะคะส่วนที่บ้านน้องแป้งก็ความจริงเนี่ยคืออยู่ในรัฐฉานเหมือนกันเลยนะคะที่บ้านน้องแป้งเนี่ยก็จะ อยู่ในเชียงตุงเนาะรัฐฉานตะวันออกนะคะส่วนแตงโมเนี่ย น้องแป้งก็จะติดปากนะคะเรียกว่าแตงโมเพราะว่าชื่อของเธอนี่ตอนเธออยู่ในประเทศไทยนี่จะเรียกว่าน้องโมหรือเปล่านะคะ ก็น้องแป้งก็เรียกแตงโมนี่แหละ ก็จากที่ตอนนี้ที่ปัจจุบันที่เธออยู่ตอนนี้เนี่ยก็จะอยู่ในน้ำรั่นนะคะ ที่บ้านน้องแป้งเนี่ยอยู่เชียงตุงเนาะถ้าเราตาม Google Map เนี่ยก็จะใช้เวลาเนี่ย12 ชั่วโมงเลยนะคะนี่ ก็ตามเส้นทางนี้เลยนะคะ ส่วนแตงโมเนาะก็คือแบบ จากต้องผ่านหลายๆเมืองมากเลยนะคะถ้าน้องแป้ง จากเชียงตุงเนี่ยต้องผ่านหมู่บ้านไม่ใช่สิเมืองอะไรคะเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวบอกความจริงเรา search หาใน Google ก็ได้นะคะเราจะต้องผ่านเมืองเปงนะคะแล้วก็กุนฮิงนะคะแล้วก็มีโขหลำ อันนี้น้องแป้งก็เคยไปถ่ายทำคลิปในชื่อหัวข้อว่าอะไรนะคะ ลักฉานบ้านขุนนะคะตอนนั้นน้องแป้งก็ได้รวมทริปกับ ญาติน้องแป้งแล้วก็พาไปเที่ยวในช่วงเป็นเทศกาลอะไรนะคะ ไปพร้อมกับ ญาติๆนะคะตอนทริปรักฉานบ้านคุณเนี่ยคุณพ่อไม่ได้ไปด้วยนะคะก็จะมีแม่เฒ่าไปด้วยเนาะ ตอนนั้นก็จะไปเส้นทางนี้เหมือนกันนะคะแต่ว่าไม่ได้ไปถึงน้ำลั่นเอ้ย ไม่ใช่สิไม่ได้ไปถึงน้ำลั่นนะคะเดี๋ยวขอบอกก่อนเลยเดี๋ยวงงนะคะจากเชียงตุงเวลาจะเดินทางไปถึงน้ำลั่นเนี่ยต้องผ่านหลายเมืองมากเลยนะคะเมืองเปงแล้วก็กุนฮิงนะคะแล้วก็โขหลำแล้วก็ ต้องผ่านอะไรอีกคะเนี่ย มันมีหลายเส้นมากเลยนะคะเมืองหนองแล้วก็เมืองซูอะไรเมืองเกซีเมืองอะไรหลายหลายหลายเมืองมากเลยนะคะกว่าจะไปถึงน้ำลั่นนี้ก็คือแบบใช้เวลาตาม Google เนี่ย12 ชั่วโมงเลยนะคะแล้วก็อย่างที่เรารู้กันเนี่ยเส้นทางในรัฐฉานเนี่ยค่อนข้างที่แบบว่าจะเป็นตามภูเขา ไปตามภูเขามากๆเลยนะคะน้องแป้งคิดว่าหวังว่าถ้ามีโอกาสดีๆน้องแป้งคงได้ออกทริปลุยๆไปเที่ยวหาเธออีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็อยากจะให้นะคะแตงโมก็ได้มาสัมผัสในเชียงตุงด้วยนะคะและน้องแป้งก็จะเป็น ไกด์พิเศษอาสาพาเที่ยวเองนะคะก็ยินดีต้อนรับนะคะไม่ว่าจะเป็นใครนะคะก็มาเยือนถึงถิ่นเชียงตุงน้องแป้งก็ยินดีต้อนรับนะคะถ้าสถานการณ์ดีหรือว่ายังไงก็ เชิญชวนมาเที่ยวที่บ้านน้องแป้งได้เลยนะคะส่วนวันนี้ก็มีคลิปเพียงเท่านี้นะคะหากใครชอบก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์น้องแป้งด้วยนะคะหวังว่าจะมี โอกาสดีๆที่ได้ไปเที่ยวชมในรัฐฉานแล้วก็ทุกๆที่ทุกๆแห่งนะคะโอเคฝากติดตามยาวๆกันด้วยนะคะแล้วเจอกันค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายไปแล้วนะคะ